สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง สุผู้สุคน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะมื้อนี้มาพบพี่พบน้องยามเช้าครับ เจ็ดโมงก่อนไปทำงาน คือว่าก่อนไปทำงานเนี่ยผมก็สิเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เด้ครับก็คือว่าตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำเบิ่งนี่กินข้าวแล้วมีเวลาว่างก่อนไปเฮ็ดงานจักครึ่งชั่วโมง ออกจากบ้านนี่เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ไปฮอดบริษัทก็ประมาณแปดโมงสิบห้านาทีเข้างานแปดโมงครึ่งก็สิเบิ่งคลิปซะก่อน ก่อนสิไปทำงานมีนี้มื้อนี้มีเรื่องหยังสิมากล่าวให้พี่ให้น้องฟังนะครับเนาะ คือว่าบอสโจเพิ่นโพสต์ครับห้าชั่วโมงที่แล้ว ดึกๆเลยครับพี่น้อง โพสต์ว่าจั่งใดมาฟังกัน สิบแปดนาฬิกาค่ำนี้ พบรายการอยากคุยอยากเคลียร์ เกี่ยวกับประเด็นดราม่าคาใจ หลายๆคนบอสโจพูดคุยกับพ่อเอกแม่หน่อย อุ๋งอิ๋งอยากรู้อยากถาม พบกันในรายการที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาแล้วครับ รายการอยากคุยอยากเคลียร์หนุ่มโจ สุดยอดผู้บริหารอีหลีแล้วเห็นแต่รายการโหนกระแสนะมาเห็นรายการอยากคุยอยากเคลียร์ของหนุ่มโจแล้วมาเนี่ยสุดยอดเลยล่องระดับผู้บริหารสมองเพชรสมองสมองเพชรนะครับ นี่ครับคำนี้ครับหกโมงมาพอกันกับรายการอยากคุยอยากเคลียร์คุยประเด็นดราม่าพบกับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง อยากรู้อยากถามครับ อยากรู้อยากถามช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ครับ นี่นะครับหนุ่มโจครับเพิ่นหาคอนเทนต์บ่หยุดบ่หย่อนอีหลีครับพี่น้องเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเพิ่มขึ้นตลอดครับ นี่ครับ พวกเราก็ต้องเรียนรู้จากเพิ่นนี่แหละครับ ความคิดความอ่านของเพิ่นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ นี่ครับหกโมงครับ เอฟ ซี ครับ ผมมาฮอดบ้านก็หกโมงพอดีก็สิได้เบิ่งนะครับก็สิได้เบิ่งรายการอยากคุยอยากเคลียร์ครับมื้อแลงนี่หกโมงกลับมาฮอดบ้านพอดีสิลองฟังลองเบิ่งว่าสิมีประเด็นอิหยังครับ ครับหนุ่มโจครับเพิ่นหาคอนเทนต์หา รายการหาหยังมาเว้ากับพี่กับน้องได้ตลอดเวลานะครับเพิ่น เพิ่นเคลื่อนไหวตลอดในโซเชียล นี่ครับหมอลำโซเชียลกระแสมีตลอด ถ้ามีกระแสแบบนี้ก็ คนก็สิติดตามไปตลอดแหละครับ เพราะว่ากระแสไงครับ คนก็อยากเบิ่งตลอดแหล้ว เราก็สิมีกระแสอยู่ตลอดเวลาวงเรา นี่ครับสุดยอดผู้บริหารสมองเพชรครับ หนุ่มโจยมนินทร์ แล้วก็คำเว้าของเพิ่นคำโพสต์ของเพิ่นเราก็สามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเองได้ เบิ่งที่เพิ่นโพสต์เพิ่นหยังแล้วใช่มีคำสอนคำหยังตลอดที่เพิ่นโพสต์ นี่ครับอยากคุยอยากเคลียร์ สิบเก้ามกราคมหกเจ็ด สิบแปดนาฬิกาประเด็นดราม่าคาใจหลายๆคนหมดแล้ว เพิ่นขึ้นหน้าปกคือจะได้ครับ ขึ้นหน้าปกคือคือ ว่ามันรายการทีวี สุดยอดของเราอีนะหนุ่มโจหาคอนเทนต์ เมื่อคืนนี่ก็คนหลายครับอาญะคือเอาเล่นเยอะอาจสามารถบ้านพ่อใหญ่คำผาน เต็มสังกะสีคือเก่าแล้วครับนี่นะครับ หมอลำกระแสก็ต้องคู่กับคุณภาพพร้อมเลยครับ เพิ่นทั้งมีมีทั้งกระแสมีทั้งคุณภาพบวกกัน สองอย่างก็โอ้ย ติดปีกบินอย่างเดียวบัดนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากคนที่บ่เคยมาหมอลำก็ต้องมาเมืองแล้วครับบัดนี้ ยอดผู้ติดตามยอด Subscribe ในช่อง YouTube เพิ่นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก่อนน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ บ่ทันหลายปานนี้ครับบ่ทันถึงสองล้าน บัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่เนี่ยโอ้ยยอด Subscribe ยอดผู้ติดตามเพิ่มนี่มันสองล้านกว่าแล้วตอนนี้ ช่อง YouTube นี่ครับ บ่ว่าบ่แม่นว่ามีแต่กระแสเด้อครับ ต้องมีคุณภาพพร้อม มันบวกกันไปนำครับ กระแสคุณภาพ ก็เลยไปได้สวยครับ ผมผู้หนึ่งแหละครับบ่เคยหมอลำผมก็เลยต้องได้มาเบิ่งแหละครับเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ นี่ครับมื้อแลงครับอย่าลืม หกโมงรายการอยากคุยอยากเคลียร์ ผมก็สิเบิ่งอยู่ครับ เมื่อคืนนี้ก็อาญะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพ่อใหญ่คำผาน อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด คนหลายแฮงคือเก่า นี่ครับก่อนไปเฮ็ดงานครับ มาคุยกับพี่กับน้อง ปกติผมตื่นมายามเช้าผมก็สิเบิ่ง น้องอุ๋งอิ๋งแหละครับเบิ่งคลิปซะก่อนก่อนสิไปทำงาน เมืองถูกเสาครับ ค่ำนี้อยากคุยอยากเคลียร์อธิบายความในใจหลายประเด็น ที่กำลังเกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกาพบกันที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับค่ำนี้ครับค่ำนี้ค่ำนี้ หกโมงแลงบ้านเฮานะครับค่ำนี้ มื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ไสเนาะครับเนาะ วันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่ บ้านหนอง แวงเรือ ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัด ขอนแก่นนะครับมาแรงเล่นอยู่ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวาง สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด ว่านี่ก็ถ่าย เอ็ม วี ครับน้องอุ๋งอิ๋ง คนเมาก็มีหัวใจของลุงแม่นมณีวัน ปล่อยวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกเจ็ด สามโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับเนาะ เอฟ ซี พลังเงียบก็สิดันซอยหมดแหละครับ คอยว่าอยู่ใน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาไอ้ชื่นชอบเฮาไอ้ฮัก น้องอุ๋งอิ๋งเฮาก็ต้องฮักองค์กรนำนะครับเนาะ คนในองค์กรเพิ่นออกเพลงมาเฮาก็สนับสนุนเพิ่น แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็สิพิเศษแหน่กว่าหมู่จักหน่อยเออแต่คนอื่นเฮาก็สนับสนุนคือกัน นี่ครับยี่สิบห้า มกราคมนี่ครับ แฟนๆสาวน้อยเตรียมถล่มแชร์ครับถล่มคอมเมนต์ทั่วโลก นี่นะครับ เอฟ ซี พลังเงียบก็สิดันซอยเพิ่นคือกันแหละครับให้อันดับแรกก็คือให้ติดหนึ่งมาแรงก่อนครับพี่น้อง เป็นใบเบิกทางซะก่อน ให้เป็นหนึ่งมาแรงในประเทศไทยเลยนะครับหนึ่งมาแรงในประเทศไทยครับ ช่อง YouTube มีเป็นล้านๆช่องครับ เราก็ต้องเอาขั้นแรกซะก่อนก่อนอื่น ให้หนึ่งมาแรงซะก่อนยี่สิบห้า มกราคมนี่ นี่ครับพี่น้องมาแจ้งข่าวแจ้งเรื่องให้พี่น้องได้ทราบได้ฟังกันค่ำนี้นะครับค่ำนี้ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น รายการ อยากคุยอยากเคลียร์นะครับพบกับ พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งอยากถาม อยากบอกอยากถามอยู่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนุ่มโจบัญญิต มีรายการครับนี่ครับเป็นโพสต์เฟซ ห้าหกชั่วโมงที่แล้วนี่แหละครับ คำนี้ครับผมก็ยึด เอฟ ซี พลังเงียบก็ยึดรอติดตามครับ สิมีประเด็นนี้ยังนี่ครับ สำหรับเช้านี้ก็ ขอไว้ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับสิไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้อง